เอาแบบปั๊วปังอะ อันยองน้องฟอง โอ้โห โคเรีย ไปเมื่อไหร่ดี หาเวลาว่างก่อนนะช่วงนี้ ก่อนหาเวลาหา หาฟิลเตอร์ก่อน พัก ไม่มีอะไรดีละ สวัสดีครับทุกคน ก็นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศของ Actor นะฮะ เน็กมันเจอกันโอเค ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ ออฟฟิศนะฮะออฟฟิศของ Actor ก็คือตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะพอดีพวกเราเนี่ยมาประชุมงานกันนิดหน่อยแล้วก็ พอดีพรุ่งนี้เราจะไปญี่ปุ่นแล้วก็ต้องเข้ามาประชุมงานเพื่อที่จะเตรียมการทำงานนู่นนี่นั่นนะครับแล้วทีนี้ก็ทุกคนก็ออกไปหมดแล้ว ออกไปหมดแล้วเพราะว่าเขากลับบ้านกันพอดีบ้านเราอยู่แถวนี้แล้วก็เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเพื่อนมารับไป วัดนะฮะไปทำบุญ เอออารมณ์แบบอยู่ดีก็อยากทำบุญงงว่ะ ใช่แล้ว อันนี้อยู่ในออฟฟิศทุกคนอยากดูไหมฮะว่าในออฟฟิศเราเป็นยังไงบ้าง ไม่อยากดูหรอกเนาะ ร้องเพลงร้องเพลงเหรอร้องเพลงเก่งมาก สายมู ไม่เชิงสายมูฮะมันเพื่อความสบายใจอ่ะมันก็ความสบายใจอ่ะมันทำแล้วมันรู้สึกสบายใจก็ทำไป เอาจริงๆว่ามันควรจะมีอะไรมาลองจะได้ไม่ต้องถือ อยากดูอ่ะ ที่นี่ออฟฟิศมันก็จริงๆก็ที่นี่เป็นออฟฟิศมีชั้นนะ เอ๊ะเพื่อนส่งข้อความมา ก็คือจริงๆที่นี่ก็จะมีกี่ชั้นนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าที่นี่มีห้าชั้นนะฮะ ที่นี่เป็น ภายนอกเป็นบ้านห้าชั้นนะแต่ภายในเป็นออฟฟิศนะครับ เนี่ยเป็นไงบ้างก็ ก็ดีฮะวันนี้ จริงๆไปแล้วเขายกคาร์ดด้วยแต่ก็มี ต้องไป จ่ายค่าเทอมค่าส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็โอเคเป็นการไปมหาลัยวันแรกที่ ซื้อสร้อยมาจากไหนฮะ ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ ผมตอบไม่ถูก พอดีพี่ก้องพี่ก้องให้มาครับ How are you? I'm fine, thank you. And you? ขอกำลังใจสอบพวกนี้หน่อย สู้ๆนะ เฮ้ย มันเพิ่งเปิดเทอมสอบเสิร์ฟอะไรล่ะอืมต่อต่อต่อได้ไหมต่อได้ฮะชอบมากฮะชอบให้ตอบมากฮะเป็นสิ่งที่ I love คิดถึงจังเลย ไม่ต้องมาคิดถึงครับไอคนนี้ ดูก็รู้นะครับ เหงา ใช่เหงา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 จุงเบย เนี่ยเอาจริงหาฟิลเตอร์อยู่แบบอยากมีฟิลเตอร์ให้หน้ามันดูแบบโอเคกว่านี้นิดนึงนะ จบที่ฟิลเตอร์ฟุ้งฟิงอ่ะ อ่ะ เราจะเป็นอะไร เราจะเป็นอะไร อ่ะ เริ่ม เป็น เป็นแค่เพื่อนนะ เริ่ม อุ้ย เป็นของตายนะฮะ ใช่สิเรามันเป็นของตายนี่ใช่ไหมอืม <laughs> ในออฟฟิศก็จะมีปิกาจูด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ปิกาจูที่อยู่เนี่ยครับกันเป็นคนติดปิกาจูมากครับก็เลยต้องมีปิกาจูไว้ที่ออฟฟิศไว้ด้วย ถ้าที่ไหนมีปิกาจูกันไม่ไปพูดจริง ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็โอเคแล้วเราจะเอาอันนี้แหละเราจะใช้อันนี้แหละเราเป็นผู้ชายหวานๆพี่ต่อร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเนี่ยไม่ต้องดีดกีตาร์ร้องได้เลยอืมเธอเราต้องไม่ช้าอาจเป็นแค่ที่ปรึกษา Why are there butterfly อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าฉันจะเป็นอะไรในฮอกวอตส์ดีนะวันนี้นะทำไมฉันถึงเป็นไอ้ไอ้ป้าคนนี้ฉันเปลี่ยนดีกว่าอ๋อฉันจะทำยังไงให้ฉันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ได้นะเฮ้ยทำไมรอนมันหล่อจังวะฉันว่าอันนี้พี่เอิร์ธอยากเป็นนะ นี่ ไป เอาเล่นไม่ได้ โอเค อืม เพลงอะไรนะภาวนา โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว แค่ยังทนไม่ไหวพร้อมภาวนาพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว ต่อจากนี้คงไม่มีเธอ อยู่ตรงนี้ <coughs> ชาร์จแบตเนาะ ไปแล้วไม่รู้จะพูดอะไร พูดไม่ค่อยเก่งอะว่าพูดไม่ค่อยเก่งอะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เอาจริงออฟฟิศมันก็เหงาเหมือนกันนะถ้าไม่มีคนอยู่นะปกติคือมาจะมีคนอยู่ไง นี่เป็นครั้งแรกที่เราอยู่คนเดียวที่ออฟฟิศเราจะทำอะไรก็ได้เอาจริงเริ่มจากเราปล้นของในนี้ออกไปก่อนไหมแบบพวกคอม คอมพี่เป้คอมพี่เฟิร์สคอมของในงานเงินอะไรเงี้ยในนี้เราแบบขโมยไปดีกว่าไหมกล้องเติ้ง น่าเป็นวิธีสร้างรายได้ที่ดีให้เรานะ ไปแล้วบ๊ายบาย ไม่รู้พูดอะไร